สบายดีพี่น้อง มาพบมาพ้อกับหมออีกแล้วพี่น้อง อยู่เฮือนสาวจ่อยคือเก่า มาเทคาน มาเบิ่งช่างเทคานเฮือนสาวจ่อยพี่น้อง เพิ่นกำลังมัดเหล็กมัดตาอันพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง สืบต่อมัดเหล็กคือเก่าพี่น้อง เทคาน
เว้าแล้วมันบ่คือเฮาเว้าโลดนะ เว้านั่นน่ะ เฮาเว้าไปนั่น
มาขอหยัง จะขึ้นเลย จะขึ้นแล้วมาขอข้าวพี่น้อง
มาขอข้าว
ได้หยังในกระสอบนะ
แนวขอ
มาขอนำสาวจ่อยวะ
แม่น มาขอนำสาวจ่อย
ถ้ามาขอข้าวพี่น้องไอ้นี่ พี่น้องสาวจ่อย <laughs> ว่าหยอกเล่าซื่อๆเด้อ
สบายดีพี่น้อง
ยายให้พี่น้อง ยายละนอนพู้น สร้างมัดเหล็กมัดคานก็ใกล้สิแล้วเลยพี่น้อง แล้วนี่ก็เทคานเลยพี่น้อง ประกอบเป็นหยังเขาแล้วก็เทคาน ตัวปูนเทคานพี่น้อง ถ้าเบิ่งตอนเทคาน พนักงานหลายอยู่บ่มาขนปูน ถ้าเบิ่งพี่น้อง
แม่นเขาแท้ๆ บ่แม่นว่าบ่แม่น
กำลังพี่น้อง กำลังเฮ็ด ตอกไม้ตอกตอกแล้วนี่ หม่องสิเทคานพี่น้องนะ หม่องเทคาน กำลังพี่น้อง กำลังสิเริ่มเทคานอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
บ่ โทรศัพท์เจ้ากันสั่นบ่ แพ็คคานเรียบร้อยจ้า พาเบิ่งเทพื้นพี่น้อง จักสิพอหรือบ่
ตามหาเนาะ เนี่ยอยู่ในนี้พอแล้ว พอแล้ว เลยเลย
สมปูนจ้าพี่น้องจ๋า
พอแล้ว พอแล้ว
สั่งให้พ่อบ่ เทคานจ้า มื้อหนึ่งบ่มานับปัญญาบ่
เออ มื้ออื่นหักแต่ว่าพังเบิ่ง
พังเบิ่งว่าซั่นพี่น้อง
เปลี่ยน
อ๋อ
ถ้ามีทางไปเปลี่ยน
ต้องพังพี่น้องให้ไปเรื่อยๆ ไม่ต้องพังจ้า ต้องให้ไปเรื่อยๆจ้า
พนักงานบ่หลายมื้อนี้
แม่น มีแต่มาเนาะผู้เดียวเนาะ
มื้อนี้
มีแต่มาเนาะผู้เดียวพี่น้อย
มาเนาะผู้เดียว
ฉันละสิมาเอา ฉันละสิมาเอาพี่น้อง คนงานทีมเดียวพี่น้องเอ้ย ตอนเช้ามันเหลื่อมตาเนาะ
เอาบ่หลาย ไม่สายตา
แม่น สร้างนะครับ
ดินนี่สิได้ส่วนที่กันเนาะ
เออ ยังบ่เต็มเด้
เต็ม
มันต้องได้ส่วนจ้า
เอาผมก็ได้ก็ใส่มันใส่
โอ้ พอสิมาดินพอสีมันสิแห้งเนาะ
ไปจ้าดินขึ้นเต็มข้านกะ
พอแล้วพี่น้องฮะ ใช้หมอมันเนาะมาเหยียบดินเนี่ย
หานำมาสิมาเหยียบเลย
บ่ พระ
ใส่ทุกมื้อได้
พระสิเทมันสิแตกเนาะ ต้องเหยียบที่แน่นๆ คือก่อน ต้องอิ่มน้ำพี่น้อง น้ำมาน้ำอิ่มนะคะ
มาน้ำก็เป็นมื้อพุ้น
ฮะ
มาน้ำก็เป็นมื้อพุ้นนะ
เออ ลายมืออะไรนะ
เออ ลายมือพุ้นแหละ
ถ้ามันแดดเนาะ ถ้าอยู่เนาะมันแห้งไว้ ถ้ามันแดดนะ เทคานจ้า
คนขยันเด้อนี่
หมอมันนอนดูๆ เลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ ไอ้มาย่องตอนนี้เลย
น้ำพุจริงนะคะ
บ่ได้ดูเด้อ
พังเด้อพี่น้องเอ้ย
คนปูนกินเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยจ้า
ค่าจ้างบ่าวเอาเต็มร้อย
เอาเรียบร้อยครับ จัดป้ายคะแนนนะพี่น้อง
150
เทพให้มีสร้างหม่องยืนเนี่ยได้เพิ่นว่า
เออ
มีแต่หมอสบะนี่ก็สิเบิดหมอนอกเบิด
เรืออะไรค่ะนี่คนแรกนี่
อันนี้ค่ะนี่
เรือห้องเรือ
เรือบ่ บ่ปูนะสิบ่เรือบ่ เอา ว่ากับสร้างนะพี่น้องเด้อ เฮามันเป็นสร้างเด้อ เดี๋ยวมันก็บ่ได้รับนะ
เรือกับไปเทหมองสวย
โอ้ย ให้มันนั่นน่ะก่อนนะ มันเรือน่ะมันดี มันเรือน่ะ
ดีเสร็จแล้ว เออ ถ้าหน้าบ้านได้ยังบ่ทันแล้ว เอา
เออ
บ่ มันดีกับเรือ ดีคือกัน มันเรือนั่น
ดีกว่าบ่พอ
เออ นั่นสิก่อยคันควร
ควรจะหักเข้ามา
นั่นหน้าบ้านน่ะเด้ ใครมา
ควรจะหักเข้ามา สัมภาษณ์ใช่ไหม
ไปใส่มามื้อนี้ฮะ กูเห็นหน้าเห็นตา พอเจอกับเราพี่น้อง
เทคานของเจ้าจ่อย
น่าฉลาดนะนี่ มาทำท่านี่
เทคานก็บ่ได้เอาเงินดอก มันจะได้ซื้อ
บาทนึง
เป็นน้ำพี่น้อง เป็นน้ำจ้า
ทีมงานคนขยันพี่น้อง
ระวังเรือเด้อ
คนงานเฮากะได้สองคนพี่น้อง
ท่านเห็นเด้อ ยังคาดหนึ่งเด้อ
เรือนะ คือหม้อร้านหนึ่งไม้ไว้ของเดียวน่ะ
อ้าว เคยครัวหาต้นแบบพี่น้องเอ้ย
เห็นอยู่
มาเอา
น้อย น้อยก็
บ่ให้เฮ็ดดอกตัดออก โอ้ย ก็ถุงมือเขาก็มีบ่า เออ ใส่ลืมนะ
โอ้ย เอาว่านะ ง่าย บ่ต้องใช้ถุงยางนะ มันสิแล้วแล้ว
สิแล้วแล้วว่าซั่นพี่น้อง
เขาเจ้ามัดแล้วจะสิข้านแก้กัน
ก็เป็นสิหักกันแล้วนะ นะคะหนึ่งพี่น้องจ๋า ว่ามันคือล่มบ่นี่ มีแฮงเด้อพี่น้องเอ้ย ลม หัวลมมวยแล้ว ปลา หัวสิบ่ตำคือบ่พี่น้องเนาะ
เฮ็ดได้แบบนี้
แต่คาแล้วฮักก็กอตัดไปพี่น้องกรอบ ทั้งหมดกรอบพ้นกับพาคือกรอบพี่น้องเอ้ย ก็ทั้งมือข่อยมีวะ
คุณยายใส่ยังคือแมวคือ
พระชิวเจ้าเนาะ เออ เจ้าอ่านใส่ ว่ามันรู้กับเจ้าแล้วจ้า เจ้าเอามาแต่ใส่
คนเตี้ยนพอไปอัน
เป็นใส่ บ่เป็นใส่ เออ ก็เพิ่นก็แจ้งคักเด้อ มาบ้านนอกน่ะบ่ธรรมดาเด้อ
สุขีไปใส่ใส่ขาดมันเลย แป้นบ่มี
ใส่
อ้าว อ้าว อ้าว
หาได้เว้ย
กำลังไปหาเลยนะ เราหาบ่เห็น
เจ้าใครกลัวบ่จักวะ ว่าหยอกพี่น้อง มามีจ้าหน้าบ้านนะ มีสามอันนะ
พักผ่อนกับพี่น้องนะ เหนื่อยหลาย
พักผ่อนพี่น้อง หน้าผักสีดำมา เออ มาบ้านนอก หน้าผักสีดำ
โอ้ มาคำของเรา มีแผนการเฮ็ด
นะ เออ สร้างนะ
แล้วพี่น้อง ยังคานหนึ่งหายังถ่าแป้นพี่น้อง
ยังถ่าคานจ้า
ถ่าแป้น เด้ แป้นก็เอาตัวนี้ไหม นั่นน่ะ เอาไว้นี่ มั่งเอานะ มั่งประตูนี่เด้หวะ เออ อันนี้ว่าเบิ่งเอาโครงเฮ็ดอัน มาเสร็จหลังคาอันตู้ถ้วยให้สาวจ่อยก่อนพี่น้อง โอ้ย มันล่มมากเนี่ย มันเฮ็ดได้หรือบ่ ลมแฮงพี่น้องเอ้ย ช่างกับช่างเทคานก็มี ช่างเฮ็ดหลังคา ตู้ถ้วยก็มี หากลมแฮงขนาด มาเฮ็ดผู้เดียวเลยบ่ได้จับซอยลาวเด้พี่น้อง ลาวโชว์ฝีมือของลาว ลาวบ่ให้ซอย นี่ มันจะเป็นรูปร่างแบบนี้แล้ววะ <laughs> กันฝน กันได้ทั้งเทิง ทั้งลุ่มกันบ่ได้ ตะปูน้อยตอกจิกลงหั้นเรียบร้อย ช่างก็มีหลายช่าง ออกแบบหลายแนว หลายคน หลายช่างกับเปลืองตะปูพี่น้อง <laughs> ช่างหลายกับเปลืองตะปู พอตะปูนั่นขอนตีนอยู่นำพวกคิง คือเด้เนาะ มื้อแลงนี่ยามฝนตกอยู่บ่ครับ มันจะมาลองอันหลังคาใหม่ของเจ้า คือพี่น้องอะ แต่คันมาทางข้างนะมันเต็มๆ เลย คันฝนพามาทางข้าง คันมาทางเทิงแหละ มั่นใจว่าเป็นหยัง <laughs> ไปเบิ่งคานเฮือนนี่วันนี้พี่น้อง คานเดียวกันแล้วพี่น้องบัดนี้นะ <laughs> อันนั้นพี่น้อง บ้านพี่นนท์เด้อพี่น้อง เพิ่นฮักก็มาพี่น้อง
พี่น้องเขาก็มาฮอด
อันนั้นคนเก่าอ่ะ <laughs> แล้วแล้วพี่น้อง เทคานนี่ก็แล้วแล้วพี่น้องเอ้ย แล้วมีแต่อัน อีกมื้ออื่นก็สิได้มานำมาปูนเอาน้ำเข้ามา มาพี่น้อง นำเข้ามา มาไว้ให้มัน อันนี้เฮาก็จั่งเทพื้นครับพี่น้อง อันนั้นพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิได้อำลาพาจากลงนะพี่น้อง เพราะว่าคานเฮาก็เทแล้วมาแล้วนะ ปูนมันเหลือสิไปเทไว้อยู่ข้างนอกพี่น้อง อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์หมอบ้านนอกนะพี่น้อง เอาละพี่น้อง พบกันคลิปหน้านะพี่น้อง บ๊ายบาย